สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง <coughs> จักมาได้สิเศร้าเด้ ปากกระต่ายเฮิงเยิงอีหลีพี่น้อง <coughs> ไอตลอดเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> พอคนไอเนาะ <coughs> ยิงแม่โทรมาพี่น้องเฮาก็ลงไปแล้วเทื่อหนึ่ง บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้พี่น้อง เฮาขึ้นมาเอาอัน กล่องใหม่ แมงคามพี่น้องโพดโพว่าหลายปีนี้นะ หลายโพดอีหลีรอ เอาเกือบสิครึ่งคุเลยสะอ้อนอยากให้พี่น้องได้เห็นนำ ยิ่งแม่ก็คิดว่าโทรให้ลูกเอาอันโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปให้ลูกผัดคิดบ่ทันซะ เพราะว่าบ่คิดมันสิหลายปานนี้คิดว่าสำเร็จสำหนึ่งหั้นนะ <coughs> ช่วงนี้ก็สิเป็นสีเหงาๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแนวบ่ม่วน วันหยังแล้วมื้อนี้ มื้ออื่น นี่กะมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่กะ เตรียมห่อข้าวห่อน้ำแล้วนี่พี่น้องเอ้ย วันเสาร์ก็ใส่บาตร เตรียมแล้วเตรียมแล้ว เดือน 10ละ เดือน 11 12มา เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน หมุนเวียนไปมาพี่น้องกลับมาสู่ฤดูเดิมคือเก่า เดี๋ยวก็เป็นหอบปีเนาะพี่น้อง หมุนเวียนไปเรื่อยๆคนก็แก่ชราเข้าไปเรื่อยๆ <coughs> เมื่อยๆได้บ่แม่นบ่เมื่อยแล้วนี่นะ หักลงมาซื่อๆ เพื่อสิได้แห้งพี่น้องเอ้ย อยากซักยาวิตามินน้ำเท่าแม่อยู่ กินข้าวบ่แซ่บแห้งอีหลีรอ ขมปาก น้ำลายออกมาก็ยังขม จักสิกินหยังให้มันซื่น กินแนวเผ็ดๆก็ส่วงแต่ตอนกิน บัดอยากกินแล้วมันก็กลับมาคือเก่า เห็นแมงคามเลยคิดเห็นผู้หนึ่งพี่น้อง แม่ของยิงแม่ แม่นายผู้มาเกิดหานี่แหละ เรากินกับเขาว ยังได้อยู่แม่เบิดแล ยังบ่ได้ต่อยบ่ ป่าเขาพี่น้อง เออ
สบายดีพี่น้องเอ้ยเอามาตอนน้ำซ้ำ
เอาอาหารสั่นสูงของแสบสั่นอาหารเลิศพี่น้อง สั่นเลิศ ป้าพี่น้อง อยู่กระตาย้ายน้ำอีก งามกระปูโค้งพี่น้อง มึงเด้อเขาสิเก็บโฮมกัน
ผมยังตัวนั้นมันติดทันเป็นปิดปีกเลยเหรอมันปิดตีนเลย
ปฏิบัติการ
ไม่ได้แล้ว
ไผสิเก็บมันไผสิเก็บไผสิถ่ายคลิป
ไปทางสายไปเถอะ
มา สิเก็บสิถ่าย
หน่อยนะ
เบื้องใด
เดี๋ยว
หัวเบื้องนี้มันกัดคู่โคบแล้วนี่ถ้าซ้อมเดินพี่น้อง
เดี๋ยว
แม่พอพอพอ
ก็ยังมันลงเล็บลมมันอยู่ในปากเขา
พอ มันสิบ่ทันนี่ หมุนได้ปลาขาวนี่แต่ละปีเฮาลงมาเอากับผอยหมูนะ มันลงมาแล้วมันก็มันกระดุดดินโลดนี่นะ สิไปทันมันบ่
มันบ่ลืมตรงนี้อย่างเดียว
มาลืมกะ ผู้เดียวผู้ ก็
ที่หอเขาบ่จัก เอาแมงขับก็มี
เข้ามาตะลิน เด่นนะนี่
แมงขับสิบ่บินบ่
ลบเด้อพี่น้องเด้อลบเด้อ ไม่ใช่แม่คือว่าบ่ดิคือเบื้องนี่มันละลายหนึ่งมันคือบ่คู่ลงมา
บ่ได้ติดต่อมาเดี๋ยวเลย
เฮากลายไปบ่ อีกดู ทั้งเก็บทั้งถ่ายพี่น้อง เหยียบมุนไปน้ำป่าเขา เบื้องนี่บ่ลายแม่
เอาใหม่บ่เป็นหนา
เบื้องนี่คือบ่มีว่ะ
มันลงมันบ่
หัวที่สิเบิดเดี๋ยวเห็นกำหำอยู่ อ้าแมงขับนี่บ่ปิดตีนบ่ได้ได้ไต่ ทั้งกระต่ายได้นะแมงพี่บาน
นะนะนะแม่แม่ว่าคือ
อู้ ใช่แล้วอู้ ใช่แล้วใช่แล้ว กูแม่ก็มีแต่ต่อย บ่พาบ่พาก็บ่ได้ ใช่แล้วบัดนี้
มันลงหมดแล้วก็ เก็บเอาหาเก็บจะฝากเอา โอ้แมงขับ
โอ้สิเครื่องขู่เลย
มันก็คือมาแบบบ่มีบ่แมงขับนี่
เถอะ
มันมาเกิดนี่เป็นนั่น
แต่เก่า ไปต่อยเบื้องนั้นดูแม่ยับไปอีกดู ขึ้นอีกดูนี่วางนี่นี่หนาๆนี่
เออจังหน่อย เหยียบ
กกยังก็แม่กกดูบ่
โอ้
พระกกพักอีหุ่มเฮานี่เนาะ หมุนเบื้องหน้ากกเขาแท่นี้เพื่อเขาได้เกี่ยวนะ อีพ่าอีพ่าเตรียมตัวก่อน เอามึงดูสิคุ
นั่นนั่นนั่นลง
ลงมังได้แล้วยังบ่ได้หอดซ้ำ
นี่นี่นะตรงนี้แหละ
ดิ ผู้หนึ่งเก็บผู้หนึ่งต่อยลงมาผัดยุ้มซะหัวนี่เนาะ เนี่ย สามตัวหนึ่งได้ไหม
ปลาปลาปลาเอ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 าเก็บก่อน
ปลาก็ได้เราเห็นสามตัวหนึ่ง วินหัวก็อดเอาเด้อพี่น้อง อืม อืม ฟังได้ ป้าอีแม่ อีแม่ อีแม่อีแม่อีแม่ อีแม่
ลงเอาสุกในปลาขาวเนี่ยมันลายทุกคน มันบ่ไปสะดอกกับลูกปลาขาวมันอยู่ในคันนี่ยังว่ามันบ่เห็น
เถื่อมันลงดู ลงป่าเขาก็จะว่าได้ดุดได้นี่ โคมกันก็มี เออ อืม
มันอยู่ข้างหลังมัน
ห่วยท่านที่จับตัวได้ก็จับเรียนบ่ทันมันเลย
มันคันอยู่ดอก แล้วจะไปจับข้างหน้ามันก็หยุ่มตัวเองมันก็บ่ นั่น
เอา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 แต่เนมพี่น้อง ใส่ดอกนี้ใส่คุบุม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 ลงเอา เอาเอาบุมบัมบุมบัมผู้เก็บกับบุมบัม ผู้เบิ่งกับบุมบัมเอาเด้อ ยันบ่ทันแมงคาม แม่คือลงอกลายคือได้สี่หาโตหนึ่ง
หัวใส่หูมันโตเอา
เอาเอา เอา เอา
เก็บไปทางถึงเห็น
มากับบ่มาเก็บซอยเนาะ พอไปแล้วบัดนี้ให้มาเก็บซอย
การทำงานเป็นโต
อืม ก็สิเครื่องถังพี่น้อง
ใช่เนี่ยมันแบบเดียว
บ่มีผู้มาเป็นตากล้องก็ไม่ได้ซออ้าพี่ตกอยู่พี่นำ เบิดแล้วบัดนี้ ไปนับมึง หวยมีแล้วบางสี่หาสิบผู้แม่เอ้ย นี่นะบ่ได้เว้าได้นี่นะ พี่น้องเอ้ย โคตรว่าแมงคาม แมงคามคือหลายบ่ปีนี้ <coughs> เฮาเก็บบ่เบิดนี่ก็บ่ได้เว้าได้นี่นะ หากมันก็ขึ้นใหม่ กู้คันคายได้บาดนี้ นุ่งเสื้อแขนยาว ลงมาตำอิดบ่ได้นุ่งขึ้นไปบ่ได้นุ่งลงมาลกคันคาย เบิดละติแม่
มันขึ้นไปสั่นเนาะมันอยู่
เออ
ตรงกลางมันน่ะเด้ตรง
ระวังเอาบ่จะขึ้นสั้น หมูมีแห้งขึ้นดอกจนในสิตกกกไม้ <coughs> เบิดแล้วปะปะ บ่มีไหมปะ
อ้าวกูข่าวนะมันบ่ได้ล้างโน่
ดำเซ พี่น้องเบิ่งดูเฮ้ยให้ลูกเบิ่งดูร้อยเบิ่งคิ้วนะร้อยให้ป้าลุงมึงดูคิ้วนะทุยาป้าลุงดู ป้าทุไผอันแต่งคิ้ว
มันมาแต่หึงแล้วเขาจักไว้ลงเอา คอยอ๋อมัน
เบิ่งเบิ่งแม่ออกให้เบิ่งเบิ่งคิวนะ เอาซ้ำมาอีกนะเฮ้ยอันหนึ่งเฮ้ยสิอันนี้ใส่นี่ แน่แน่แน่จอยไม่เห็นไหมจอยมันลูกจอยนี่จอย แน่ มันขึ้นมือเพิ่นเมื่อกี้นี่
ยาบายแล้วนี่นะมือขาดได้
มือขาดเพิ่นได้ลอยเอ้ยอย่าไปลิ้นกับมันได้แม่งอันนี้นะ ใส่เบิ้งคิวนะ โอ้ยอันอีสาวผู้เฮ็ดให้ร้านนะกะ
ให้แต้มคิวให้
ไว้ของอยากแต้มแล้วเฮ้ย เบิ่งสิปิดตีนแล้วก็สินับเบิ่งพี่น้องสิได้จักโต พี่น้อง กลับเป็นเด็กอีกครั้งมึงดูเห็นให้แมงไม้ข้ามกัน
ไม่ครับจะโคชนกันพี่น้องเอ้ย
สงสัยคิดฮอดวัยเด็ก
หอดไว้เด็กน้อยอีกแล้วพี่น้องมึงดูผลิตนะ
เอ้า มึงดูลิ้นคือเด็กน้อยเนอะอีพ่อ
มันบ่ว่างเลยมัน
นี่เสียอีกอะเต้ลงเงินเต้เอาตัวใด เสียเต้
เด้เด้
นะ
เด้
อืม
เด้แน่แน่
เอา
ตัวใหญ่ๆเด้นะเฮ้ยตัวนั้นมาขี้มันอยู่นะ
มาให้คนว่ามาละ
เมียก็เสียอีกปานนั้นดอกแต่ผัว
อันนี้
ครับ
ตะกี้กะดิตะกี้กะดินั่นนี่มันชนกันนั่นนี่เลย
นี่พอดิ นี่พอดิ ว่าอันนี้ง่วงงามันหักแล้วนี่นะ
อืม แนวมันบ่แม่นนี่นะ
เออเนี่ยมันนี่ตะกี้ก็เอาชนกันนั่นนี่ตะกี้ก็
เอาหน่อย
มาเบิ่งในเดียวมาเบิ่งในพวกเขียวเฮ็ดนี่เดียว
ตามคู่ ตั้งดิ
36 38 40 42 44 46 18 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84
เวลามัน
85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 7 9ประมาณ100ปลายหน่อยๆแมงคาม100ปลายพี่น้อง
เลย
อุ้ยอะ คันนี่ลายเติบได้นี่เนาะแม่เนาะ จักโตตัว20,000น่ะ
พอที่กัน
ครั้งแรกของปีพี่น้องจะมาหลายแบบสิปีแรกนี่ไปเอาเท่าได้เทื่อแล้วนี่จังซ้ำนี่นะ